สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้ยายก็จะพาทุกคนมาทำสวนค่ะ เข้าสวนค่ะ มาตัดแต่งกิ่งต้นหนานเฉาเหว่ยนะคะ เขาขึ้นสูงแล้วค่ะเนี่ย ยายก็จะมาตัดแต่งกิ่งออกนะคะ แดดจ้ามากเลยค่ะ มาค่ะมาตัด แต่งกิ่งต้นหนานเฉาเหว่ยช่วยยายหน่อยค่ะ ต้นกอเขาใหญ่แล้วนะคะ ยายก็จะกองไว้ ตรงนี้แหละ ให้ใบเขาร่วงก่อน ยายถึงจะเอากิ่งเขาไปทิ้งนะคะ เอาใบไว้คลุมต้นไม้ค่ะ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เป็น สมุนไพรนะคะหนานเฉาเหว่ย แก้ได้หลายโรคเลยค่ะ สารพัดโรคหนานเฉาเหว่ยนี่มีสองกอนะคะ ยายก็จะตัดออกทั้งสองกอเลยค่ะ เขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆค่ะยอด เอามีดมาฟันเลย อันนี้ก็หนานเฉาเหว่ยกอที่สองนะคะ ยายก็จะมาตัด กิ่ง แก่ๆเขาออก มาทางเท้าวันต่อค่ะ อันนี้ทำต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้ก็คือ อินทผลัมนะคะ มีแต่ตอ ต้นเขาตายแล้วค่ะดกมากเลยนะคะ เสียดาย เห็นแต่ต่อปลูกยากมากเลยนะ ดูรอบๆค่ะ อันนี้ก็คือต้นละมุดนะคะ ยายจะพาไปตัดแต่งกิ่งต้นชะอมต่อนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ยายพาทำสวนนะคะ ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะ มาค่ะมาตัดแต่งกิ่งต้นชะอมกับยายนะคะ หลังจากที่เราตัด หนานเฉาเหว่ยมาแล้วนะคะ แล้วก็ถางเถาวัลย์ออกจากรั้วนะคะ เราก็จะมา ตัดแต่งกิ่งต้นชะอมให้เขาแตกยอดค่ะ อันนี้เล่นกับน้ำนะคะ โอ้น้ำปัก ไอ้โน เอ้ยเกาะเสื้อคน ตัดแล้วเขาจะแตกแตกยอดออกเยอะเลยค่ะ แม่ค้าเขาสั่ง สั่งให้เราเก็บไปให้เขาค่ะแม่ค้า โอ้ยหนูน้ำตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็ ปุ๋ยหมักใส่เนาะปุ๋ยหมักใส่แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดอีกทีหนึ่ง เขาก็จะแตกยอดดีมากเลย เพ้อไม่ได้เลยสูงเร็วมาก เก็บแล้วก็ต้องตัดทันทีมันถึงจะไม่สูง น้ำปัก เอา โอ้ย ไอ้สุดเอื้อม ชึบ อึ โอ้ยกอซัว เออเออ อุ้ย ติดติด เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการตัดชะอมของยายวันนี้นะคะ ตัดชะอมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ